ให้เงาอ่ะ เออมองเงายานะเบิ้งดี
เขาไปหันละเบิ่งหัน
มองหันนี่มันอยู่นี่ เห็นบ่ กล้องว่ามึงกล้องใกล้ๆครับว่ามึงปลาคอปลาช่อนยักษ์ครับปลาธรรมชาตินะครับตอนนี้ปลาผมกำลังทุกท่านนำเสนอรายงานสดจากทุ่งนาจอนนี่นะครับตอนนี้มาดูปลาวอนปลา
ปลาวอนอะไรปลาวอน
ขอนปลาขอนครับ
ปลาคอน
ปลาขอนนะครับคือปลาที่ลักษณะของน้ำที่โมเลกุลของน้ำมันลดลงนะครับปลาเหลือแต่หลังเหลือแต่หลังโอ้
ปลาวอน
เมื่อกี้เรากำลังพิสูจน์ทราบเจอปลาคอใหญ่นะครับปลาหรือปลาช่อนนะครับมาดูครับ เป็นปลาที่เกิดจากธรรมชาติมันอยู่มาธรรมชาตินะครับ
นี่ดินี่ดิ แม่นอยู่บ่
ตัวเท่าขาโอ้ย
แม่นบ่แม่นบ่
แมนแมนแมน
ตัวเท่านี้เลยนะครับ
อู้สับใหญ่เด้อ
มาดูครับกล้องเข้ามาดูใกล้นะครับกล้องลงมาข้างล่างเลยนะ ตัวไงเลยครับ
ไปลงลงโอ้ย
ยักษ์เลยครับคือไม่เคยเห็นเลยครับตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยเห็นเมื่อกี้มันโผล่ขึ้นมานะครับสงสัยมันจะอยู่ในบ่อนี้เป็นเวลาหลายปีนะครับ ซึ่งไม่เคยได้กินหัวอาหารนะครับกินข้าวนะครับ ปลูกข้าวให้มันกินเลยนะครับ ไหลมาดิไหลมาดิ ไหลมาดิรอดูสักพักนะครับ นี่เขาเรียกว่าปลาขอนนะครับ สัญญาปลาขอนเคยได้ยินไหมครับ
อิหยังนั่นอิหยังนั่น
พอบ่
พี่เจมดีแล้วบ่ ระวังเสี้ยนมันจะบาดมือนะ
ดีไป
อ๋อเต็มเต็ม อิหยังนี้ใหม่บ่ โอ้ยอิหยังเหนียวออกมาด้วย
ไปใช่หรอวะ
ปลาเขาเฟื่อมัน
มันเข้าไปหันจะออกไปไส
ลงไปแล้วครับ
เพราะมันมุดโคตรมุดอะไรตัวมันออก
โทรศัพท์ไป โทรศัพท์ไปเลย
นิกนิกเอาใหม่นะ
นี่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 
เห็นไหม
นี่นี่นี่ ไปเราไป
นี่ไง
เงี้ยงปลาดุก
โอ้
เงี้ยงปลาดุก
เฮ้ย
โอ้นี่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  นี่นี่แม่นบ่นี่ นี่แม่นบ่นี่
บ่มันห่างมัน
นี่แม่นบ่
ถือขวดการเอาประกวดดูเดี๋ยวไอ้นั่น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 
ไหนไหน
นั่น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 
ไหน
นั่นนั่นไอ้ตู้ใหญ่นึงหัวโผล่ขึ้นมากัน
ไปทางไหนทางไหนล่ะ
นี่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 
ไหนไหน
นี่ไปไปเดี๋ยวละละต้นไอ้ไปหันละ
ไหนไหน
น่ะแถวตีนไอ้ไปหันละ
ไปทางไหนล่ะ
มันหมุนตมได้ไอ้
อย่าให้กระพริบนะครับกล้องอย่าให้กระพริบนะครับ ขยายมานะครับปลาช่อนยักษ์นะครับ
นี่ไอ้เห็นบ่นี่นี่
นี่นี่นี่ ตบยิบตาม
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ย บักเว้ย
เมียนว่าเมียนว่า เมียนว่า ยังไง
ตบดู
หลังมาจับหลัง มามึงมามึงมามึง โอ้ยโอ้
โอ้
โอ้
เรียบร้อยดี
โอ้ ปลาคอใหญ่ครับปลาคอใหญ่พี่น้องครับ
ไอ้
เอากันลม
ไอ้น้าไอ้ไปถึงยังครับ
ฮะ
น้าไอ้
ช่วยเอ้ยมึงเกลียดกูก็บอกกูดีๆไอ้ช่วยเอ้ยเต็มหนากูเลยวะเนี่ย
เตรียมได้ไป
นี่ครับกับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับ ทุ่งนาจอนนี่ครับ
บักลังเอาไม้ขึ้นมา
ปลาคอ โป้มึงเอาตีหัวตายเลยหัว นอกเลยเนาะ
ไอ้สิเฮ็ดกินไอ้สิบ่ให้มันตายบ่
ปลาคอใหญ่ครับพี่น้องครับ
ขาไปที่ตัวไอ้
มีโอกาสมาอุบลนะครับมากินปลาคอนะผม
สภาพคน
โอ้ยเมียด่าซะเนาะ
มันโทรศัพท์เสียไปยัง
เราซับเรืออยู่
มุนเบิด มาดูปลาใช่นะครับ เจ้าหน้าที่เหรอวะ
เสียบอะ
นะ
4 นาทีกว่า
มาปิดคลิปตรงนี้ ครับ โอ้โห ห้อยถือตี
กระยานมึงเปื่อน
คอใหญ่คอใหญ่ นะครับปลาช่อนยักษ์นะครับ กับบ่ใหญ่หรอกครับ
แม่นอยู่อ่ะ
พ่อได้ต้มกินแรงมื้อนี้ครับ มีโอกาสมาอุบลโอ้ มึงมาเนี่ยมันตีจนหัวแตกเลย ครับปลาช่อนนะครับ
ขนาดว่ารบอากระแตกกัน
นะครับ <laughs> มีโอกาสนะฮะมาเที่ยวอุบลนะฮะ มากินปลาช่อนบ่อทุ่งนาจอนนี่ครับปลาดุกเรือปักหลายแต่ปลาช่อนตัวนี้เมื่อกี้มันขึ้นมาวอนด้วย น้ำตอนนี้แห้งเหือดนะครับ อุณหภูมิร้อนน้ำลดนะครับปลาช่อนตัวนี้เมื่อกี้เห็นมันลอยอยู่โอ้เลือดไหลเลย
แตกเนี่ย
นะครับขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนครับจากที่เนาะ
หาครับ
ขอทุกท่านพบแต่ความสุขความเจริญนะครับมีโอกาสมาทุ่งนาผมมาเที่ยวมากินต้มปลาคอ
โอ้
โอ้